ขอความร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองสุขภาพดีมีชัยทุกการเดินทางจงบังเกิดแด่ทุกท่านเทอญ ขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน เข้าสู่รายการ บุญชูเรื่องเล่าสายมู สำหรับแฟนคลับท่านใดนะครับมีความประสงค์ จะมอบกำลังใจ ให้กับทีมงานนะครับก็ขอความกรุณาท่าน ได้โปรดกดติดตามกดกระดิ่งครับ เมื่อกดแล้วก็ขออำนวยพรชัยให้ท่าน ร่ำรวยการงานการเงินความรักความมั่นคงในชีวิต อายุมั่นขวัญยืนตลอดไปครับ วันนี้เสนอตอน ปาฏิหาริย์พระพรหมสี่หน้า ถ้าพูดถึงเรื่องของพระพรหมนะครับในศาสนาพราหมณ์นะครับ ก็มีความเชื่อว่า เป็นผู้สร้างโลกครับ และขีดเขียนชะตาชีวิตของมนุษย์ และเหล่าสัตว์ทั้งหลายที่เวียนว่ายตายเกิดในโลกภูมิ จะสังเกตได้ว่า พวกเราจะเห็นศาลพระพรหมนะครับ ในสถานที่ต่างๆส่วนใหญ่ ก็จะเป็นในสถานที่ลโหฐาน ส่วนที่เป็นบ้านเรือน มีบ้างก็เพียงเล็กน้อยครับ ส่วนใหญ่ จะเป็นศาลพระภูมิ และเจ้าที่ ผมได้ยินมาตั้งแต่เด็กว่า ใครได้สร้างพระพรหม จะมีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่า จะมีอายุที่ยืนยาว มากกว่าอายุขัยจริง และไม่ตายโหง เขาว่ากันเป็นอย่างนั้นนะครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นมา หลายปีดีดักแล้วนะครับ ก็จะขออนุญาต สมมุติ ชื่อ บุคคลท่านหนึ่งขึ้นมาซึ่งเป็น ตัวจริงเสียงจริง ที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับ ผมมีเพื่อนรุ่นพี่คนหนึ่งครับ จะขออนุญาตสมมุติว่าชื่ออาจารย์บุญเจริญครับ ท่าน นะครับรับราชการ เป็นครูอยู่ทางภาคเหนือครับ และได้ early ออกมาทำธุรกิจด้านสุขภาพ มีความเชี่ยวชาญด้านการนวดแผนไทย สมุนไพร โดยเฉพาะ เรื่องของต้นไผ่ นี้ถือว่าเป็น กูรู ระดับแนวหน้าของประเทศครับ นิสัยทุนเดิม อาจารย์บุญเจริญ มีนิสัยเฉพาะตัวอย่างนี้นะครับคือ ไม่เชื่อเรื่ององค์เทพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระต่างๆนะครับ เมื่อ ครั้งอาจารย์บุญเจริญนะครับขยายกิจการนวดแผนไทย ไปยังสถานที่หนึ่ง กระผม ได้นำเอา แม่นางกวักนะครับเรียกทรัพย์เนี่ย ไปมอบให้เพื่อจะได้ เรียกลูกค้าให้เข้าร้านนะครับ อาจารย์บุญเจริญก็รับไว้แบบเสียไม่ได้ครับ แต่เมื่อตอนที่ ผมไปเยี่ยมอีกครั้งหนึ่ง ปรากฏว่า แม่นางกวักที่ผมมอบให้นั้นหายไปไหนไม่รู้ ก็คาดเดาได้ว่า ท่านคงจะเอาไปทำอย่างอื่น หรือเอาไปไว้ที่อื่นครับผม แม้ว่าจะชอบงานด้านจิตอาสาเป็นทุนเดิม แต่ ใครชวนเข้าวัด ต้องเสียใจครับ เพราะไม่มีทางที่ท่านจะไปวัดว่าง่ายๆก็คือ ท่านไม่เข้าวัด ท่านก็บอกเสมอว่า วัดเนี่ยอยู่ที่ใจ จะมีหลายสิ่งที่ไม่เหมือนชาวบ้านกับเขา แต่อาจารย์ บุญเจริญก็เป็นบุคคลที่มีน้ำใจต่อเพื่อนฝูง และเป็นที่นิยมของเพื่อนๆมาเยี่ยมหากันอย่างมิได้ขาดสาย อาจารย์บุญเจริญ มีโครงการเปิดร้านโอท็อปเทรดเดอร์ จึงได้มาปรึกษาหารือกับกระผมว่า จะสร้างจุดขายอย่างไรดี อาจารย์บุญเจริญกับผมนั้น ได้มีการประชุมกันหลายครั้ง ได้นั่งดื่มกาแฟกัน เสวนากันในทิศทางที่จะสร้างจุดขาย ให้เกิดขึ้น กับ โอท็อปเทรดเดอร์ สถานที่แห่งนี้ ในที่สุดก็ลงเอยด้วยการ สร้างพระพรหมสี่หน้า แบบปั้นมือ โดยครูช่างอำเภอพานจังหวัดเชียงราย ท่านผู้ทรงเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ การสร้างพระพรหมของอาจารย์บุญเจริญแรกเริ่มเดิมทีนั้น ไม่ได้เกิดจากความศรัทธา ต่อพระพรหม แต่ต้องการให้ สถานที่แห่งนี้ เป็นจุดขาย ให้มีนักท่องเที่ยว และมาอุดหนุนสินค้าโอท็อปเป็นหลัก ถึงแม้กระนั้น ท่านก็ได้สร้างอย่างยิ่งใหญ่ ลงทุนลงแรงไปจำนวนมาก และทำพิธีบวงสรวง อัญเชิญพระพรหม เข้าประทับ อย่างถูกต้องในพิธีพราหมณ์ และ อัญเชิญยานเข้ามา สู่ยิ่งใหญ่ มีแขกเหรื่อมา ร่วมงานและร่วมแสดงความ ยินดีกันอย่างมากมาย ซึ่งกระผมนั้นก็อยู่ในงานนั้นด้วย ตลอดเวลา ตั้งแต่ต้นจนจบพิธี ท่านอาจารย์บุญเจริญ ก็ยังได้ให้ความเมตตาต่อกระผม ได้มอบรูปพระพรหมใส่กรอบไว้ เป็นที่ระลึก และเก็บรักษามาจนถึงปัจจุบันนี้ ระหว่างที่อาจารย์บุญเจริญ กำลังมอบพระพรหม ให้ผมอยู่นั้น ตัวกับผมเอง ก็รู้สึกปลื้มปิติยินดี ได้เอียงตัว ไปกระซิบข้างหูอาจารย์บุญเจริญว่า ใครได้สร้างพระพรหม ที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ อานิสงส์แรง มีบุญบารมี อายุมั่นขวัญยืน ซึ่งอาจารย์บุญเจริญได้ยิน ก็หัวเราะ เหมือนกับว่า น่าจะเป็นเรื่องที่เขาพูดเล่นปลัมปลามากกว่าครับ นี่คือความเป็นมานะครับของ เรื่องพระพรหมสี่หน้า ที่กระผมจะ ได้มาเล่าสู่ท่านฟังครับ ต้องขอขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ และเพื่อไม่ให้คลิป มันยาวเกินไปครับ จะขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านนะครับ เข้ารับชมรับฟังในคลิปที่สองพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ